สำหรับ MacBook Air นะครับ ไม่ว่าจะเป็น MacBook Air MacBook Pro นะครับ ที่เป็นตัว เอ็ม วัน หรือต่ำกว่านั้นนะครับ ของเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนเฉพาะแค่ LCD ได้ นะครับ สวัสดีครับ ผมอานนท์นะครับ กับเจ้า MacBook Air นะครับ เป็นโมเดล เอ สอง สาม สาม เจ็ด นะครับ เป็น MacBook Air เอ็ม วัน ตัวนี้ปัญหาของเครื่องก็คือ จอแตกนะครับ จอโดนกดทับมานะครับ จากในส่วนตรงนี้ ร้าวขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น panel ที่มันเป็นในส่วนของจอในนะครับ เราใช้ตัวโครงเนี่ยของเดิม ซึ่งจะประหยัดค่าใช้จ่าย แล้วในส่วนของตัว panel ที่มันเป็นตัว LCD นี้เป็นจอแท้นะครับ สีความคมชัดอะไรต่างๆ ความคงทนเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่สิ่งที่ได้คือการ save ค่าใช้จ่ายไปนะครับ สังเกตดูจากตัวนี้จากที่ผมดูเบื้องต้นจากที่ผม คิว ซี แล้วงานเนี่ยออกมาสวยเหมือนเดิมนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องจอแตกนะครับ โทรมาปรึกษาเราได้นะครับ BBmac Service สแกน คิว อาร์ Code หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สมมุติว่าเราเข้าเว็บไซต์มาปุ๊บ ลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code เข้ามา หรือถ่ายรูปเบื้องต้นถ่ายวิดีโอนะครับ สามารถส่งเข้ามาในแชทได้เลย แล้วก็เดี๋ยวทางเราจะประเมินราคาค่าใช้จ่ายนะครับ ระยะเวลาให้ท่านได้เลยนะครับ ส่งมาได้ในกรณีที่อยู่กรุงเทพไม่สะดวกเดินทาง งานเปลี่ยน LCD เนี่ยในกรณีที่นัดเนี่ยผมให้เวลา สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับรอรับได้ หรือเอามา drop ไว้ทำธุระเสร็จมารับได้เลยนะครับ ร้านจะมี สอง สาขานะครับ รามคำแหงที่นี่กับสาขารังสิตลูกค้าสะดวกที่ไหนไม่สะดวกเดินทางมี Messenger รับส่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากมาแนะนำแล้วกันนะครับว่า MacBook Air เอ็ม วัน MacBook Pro หรือต่ำกว่านั้นนะครับ เรามีจอในเปลี่ยนซ่อมเมนบอร์ด อุปกรณ์ต่างๆ เรามีพร้อมเปลี่ยน คลิปนี้ผมอานนท์กับเจ้า MacBook Air เอ สอง สาม สาม เจ็ด ก็ขอฝากไว้แค่นี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ